遥か未来へ今駆け出したんだ。まだ見ぬ不安すら全て越えて。
เขาบอกว่าเริ่มมานะครับ เขาบอกห้ามยึด ห้ามเก็บดอกไม้นะเมื่อกี้เผื่อไปคลิก เขาบอกห้ามเก็บดอกไม้ เพราะว่าไอเนี่ย ผมเข้าไปดูมามันบอกว่า จะ เพิ่มค่าสมองนี่นะครับ อะไร sanity อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ คืออันนี้ผมเพิ่งเคยเล่นนะครับ เพิ่งซื้อมาเลยนะครับ ไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงบ้างนะครับ อย่างแรกผมคงต้องเก็บหญ้าอะไรก่อนมั้งครับ ขวาน คล้ายๆ Minecraft แหละมั้งนะครับเนี่ยต้องมีหินฟงหินไฟด้วยนะครับ น่าจะคล้ายๆ Minecraft แหละ การ เอาชีวิตรอดนะครับ อันนี้ผมลองโปรแกรมอัดใหม่นะครับ มันอาจจะแปลกๆนิดนึง ไม่รู้สิผมยังเซตค่าอะไรไม่ค่อยนั่นนะครับ แต่โปรแกรมอัดเก่าผมไปแล้วนะครับ ใช้ไม่ได้แล้ว นี่หินไฟนะครับทำครับขวานนะครับ โอ้ อะไรฝั่งนู้นคืออะไรไม่รู้นะครับ อ๋อ รังแมงมุม รังแมงมุมนะครับ อันนี้ผมลง mod ภาษาไทยกับลง mod Inventory มานะครับ คืออยากให้มันเก็บของเยอะๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวถ้าแบบผมแบบเล่นเก่งๆแล้วผมอาจจะเอาออกนะ แบบ mod Inventory อะไรอย่างงี้นะครับ ผมอาจจะเอาออก แล้วก็ ผมคราฟขวานเลยแล้วกันนะครับ เนี่ยไอ้พวกต้นไม้แบบแห้งๆพวกนี้นะครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ เดี๋ยวผมต้องไปเก็บของเลยผมขอตัดต้นนี้ก่อน ของตรงนู้นนะครับ อ๋อกด spacebar กด spacebar สามารถเก็บแบบไม่ต้องใช้เมาส์คลิกได้นะครับ แต่ผมถนัดไม่รู้นะ ผมถนัดใช้เมาส์คลิกมากกว่านะครับ แต่มีหินไฟ drop ด้วย หรือมันมีอยู่แล้วไม่รู้นะครับ โอ้นี่มืดแล้วเหรอ มืดเร็วแท้ เอาคัดครับครบเพลิง ได้อย่างเดียวอ่ะ ตอนนี้ประมาณตอนเย็นมั้งนะครับทำไมมันมืดเร็วจังเนี่ย เหมือนว่ามันเพิ่ง ผมเพิ่งเข้าเกมมาเมื่อกี้ ผมเข้าเกมปุ๊บผมก็อัดเลยนะครับ แล้วนี่มันมืดแล้วเหรอ แครอทตะกี้นะครับ ไม่ค่อยมีแครอทเลย แครอทมันหายากมากนะครับ เอาเก็บไม่ได้ ตะกี้เห็นอยู่ ถ้าแบบมันบังอย่างนี้ผมน่าต้องใช้ spacebar แหละ ลองเก็บดูซิว่ามันจะเพิ่มค่า sanity อะไรจริงหรือเปล่านะครับ ค่าสมองนี้นะครับมันกลางรถอยู่ มันขึ้นจริงด้วยนะครับ อันนี้ผมเพิ่งซื้อมาเล่นเลยนะ ไม่รู้มันเล่นยังไง ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ยังไม่ค่อยรู้อะไรเลยนะ ผมเพิ่งสร้างโลกไปโลกนึงเข้าไปลอง test ดูเฉยๆนะครับ นี่อะไรมันขุดดินมานี่เลย ตัวอะไรตัวตุ่นเหรอ มันเรียกว่าอะไรจำไม่ได้แล้วนะครับ ตัดต้นไม้ ถ้าจะ craft ไอ้นั่นน่ะต้องมีอะไรนะ แป๊บหนึ่งนะครับ craft ไอเนี่ย อ๋อ นี่ไง ผม craft แล้วนะครับ แคมป์ไฟ ให้แสงสว่างเมื่อมันเผาไหม้ ต้องมีฟางกับมีก้อนท่อนไม้นะครับ ไอเนี่ยมั้ง มันคือหญ้าไม่ใช่เหรอ มันคือฟางแหละ มันคือหญ้าแต่ว่ามันแปลว่าเป็นฟางนะครับ เบอร์รี่ฉ่ำนะครับ หิวแล้วเนี่ย ผมกินอะไรดี อะไรมีเยอะสุด เบอร์รี่ฉ่ำอ่ะ ลองกินดูนะครับ เพิ่มเท่าไหร่เนี่ย ตอนนี้120นะครับ เพิ่มเท่าไหร่ เพิ่ม13นะครับ13ดวง เรียกเป็นดวงอีกแล้ว ติดไมค์ครับ เพิ่ม13พูดไม่ถูกอ่ะนะครับ อันนี้มันรังผึ้งเนี่ย ถ้าผมตีเนี่ยผมโดนกัดตายไหมเนี่ย เดี๋ยวผมต้องเตรียมสร้างแคมป์ไฟแล้วมั้งนะครับ ผมก็เข้าไปดูวิธีเล่นมาดูนิดหน่อย แต่ว่า ก็ไม่ค่อยได้ดูอะไรเยอะนะครับ เอาเก็บไม่เสร็จอีก เก็บดอกไม้ ดอกไม้อะไรเนี่ย มันกัดคนเป็นด้วย มันคืออะไรฮะ ถ้าผมลองเก็บดูมันจะเลือดจะลดไหมเนี่ย อ๋อไม่ ผมลืมปิดเสียงนะครับ ลืมปิดตั้งรบกวน ห้ามรบกวน ผมสร้างอันนี้ก่อนแคมป์ไฟนะครับ มืดแล้ว สร้างแถวนี้แหละ ปึ๊บ คือได้ข่าวเคยเห็นคนพูดว่า ถ้าเราอยู่ในความมืดเราจะตายห่านะครับ ก็ต้องสร้างแคมป์ไฟนี่แหละ คบเพลิงด้วยดีกว่า เผื่อจะเดินออกไปไหนนะครับ สวมใส่ ต้นสนที่สวยงาม ขอตัดก่อนนะครับ ตัดต้นไม้ วันนี้อาจจะเล่นถึงวันที่2นะครับ เช้าของวันที่3นั่นแหละนะครับ ประมาณนั้นละมั้ง ตรงนู้นมาสว่าง หิ่งห้อยอ่ะ ใช่ หิ่งห้อยนะครับ ดูแมปดิ นี่ผมเพิ่งเปิดแมปมาแค่นี้เองนะ อันนี้คืออะไร จุดเกิดแล้วเหรอ อ๋อ เช้าแล้วนะครับ กลางบันทึก แสดงว่ามันเซฟตอนเช้านะครับ เก็บดอกไม้ ตะกี้ค่า sanity ผมลดหรือเปล่า ผมไม่ได้ดูนะครับ ถ้าผมเรียกผิดยังไงขออภัยด้วยนะ ผมลืมชื่อจริงๆเลย น่าจะ sanity แหละมั้ง ขอตัดไม้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะกินอาหาร ปึ๊บปึ๊บ กินอาหาร เบอร์รี่ฉ่ำแล้วกัน อร่อย แครอทอันหนึ่งแล้วกันนะครับ 134 ตอนนี้ กินให้มันเต็มเลยได้ไหม เต็มแล้วนะครับ ใช่ไหม เต็ม แต่เลือดไม่เต็ม เลือดก็เต็ม เลือดก็เต็มนะครับ ดูเพจพึ่ง ผมโจมตีผีเสื้อได้ไหมฮะอึบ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  ไม่รู้น่าจะโจมไม่ได้นะแต่ว่าผมเสียวผึ้งมันต่อยมากเลยปึ๊บ มันโจมตีไม่ได้อะ เออ ผมกดไล่ตามเนี่ยฟัน ไม่ได้นะปล่อยไปเถอะ โป๊กโป๊ก มันน่าจะมี pickaxe อยู่มั้งนะครับ pickaxe เดี๋ยวต้องดูในช่องครับนะครับ อุปกรณ์ อันนี้นะครับ นี่ไงอีเตอร์ <laughs> อีเตอร์นะครับ pickaxe หินไฟครบอยู่สร้างเลยแล้วกันนะครับ เผื่อจะไปขุดหิน ผมลองเดินไปที่อื่นดูสิ เหมือนจะมันจะมีหินแถวนี้ไหม มีนี่เดินนกเนี่ยไอ มันคือนกหรือเปล่าไม่รู้ คอวัสกูดฟาเธอร์ กูดฟาเธอร์นะครับ feather ดิ ขนนกนะครับ father นั่นมันพ่อ มันพูดอะไรไม่รู้นะครับ ผมต้องหาเก็บอาหารเยอะๆแน่ไม่งั้นผมตายแน่ นู่นอะไรน่ะรูหนอน มันกระโดดเข้าได้เหรอ กระโดดเข้ารูหนอนนะ ผมจะไม่เข้าได้ไหมกลัวมันด้านนั้น กลัวมันแบบพาไปที่แปลกๆนะครับยังไม่เข้าแล้วกัน ถ้าใครรู้ว่ามันคืออะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับ เก็บเก็บ เก็บต้องอย่างเงี้ยต้องใช้ spacebar แล้วเพราะมันมองไม่เห็น ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรไม่รู้นะครับไก่มั้ง นก ไม่รู้สิ มันไม่มีแบบ หินอะไรบ้างเลยเหรอโซนแถวนี้ ผมนี่ซูมซะไกลเลย เก็บดอกไม้ไหมไม่ sanity ยังเต็มอยู่ เก็บอาหารก่อนนะครับ ปึ๊บก็ให้ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บ ผมตัดไม้นี้หน่อยกันนะไม้อะไรสักอย่างนี่แหละลองตัดดูก่อน โอ้ไอ้นี่จะพอไหมเนี่ยหรือ 6% แล้วนะครับไม่พอเอาพออยู่ ท่อนไม้ท่อนไม้เมล็ดถั่วหนามเหรอกินได้ไหม กินไม่ได้นะมีบางอย่างข้างในแน่นอน ผมขอคราฟขวานอีกอันหนึ่งก่อนนะมันพังแล้ว เก็บแครอท มันไม่มีหินแถวนี้บ้างเลยอะ ตัวอะไรเนี่ย มันคือตัวอะไรไม่รู้นะครับ ดูเหมือนจะเป็น monster อันตรายหรือเปล่า เสียวมันกัดมากเลยดีนะมันอยู่ฝั่งนู้น ผมเดินหาหินอยู่เนี่ยไม่เห็นมีหินเลย อ๋อไม่เสร็จ ผมตัดไม้ก่อนนะครับ ผมกด spacebar ค้างไว้นะได้อยู่ กด spacebar ค้างไว้นะครับ แล้วทำไมมันมืดอีกแล้วเนี่ย เหมือนมันเพิ่งสว่างเองนะครับ ตัวอะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ทุบมันได้ไหม เดี๋ยวจะไปดูแถวๆนู้นนะครับ ถ้าไม่ทันก็เดี๋ยวสร้างแคมป์ไฟอยู่ก่อน เฮ้ย ตกใจ นี่ยังไม่อยากเข้านะครับ เก็บไอ้นี่ก่อน มันวิ่งได้ไหมอ่ะ นี่วิ่งเร็วสุดแล้วเหรอ เดินเร็วสุดแล้ว โหตรงนู้นป่าใหญ่เลยนะครับ แต่แถวนี้ไม่มีหินสักก้อนหนึ่งเลย มีแต่ต้นไม้เต็มไปหมด ต้นสนเนี่ย ต้นดอกไม้อะไร ดอกไม้ พลิกดอกไม้ด้วยนะ ไม่ใช่เก็บดอกไม้นะ พลิกดอกไม้ อันนี้กด spacebar แล้วกันขี้เกียจกดค้างกันเลย แต่คิดตัวอะไรคิดผมเห็นเหมือนต้นไม้มันกระดิกนกหรือเปล่า มีคนไหมพุ่มไม้จะทำงานหนักขึ้น หยิบท่อนไม้ หยิบกิ่งไม้นะ ไม่ใช่ท่อนไม้ คลิปแรกนี่จะไม่คืบหน้าอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้ เห็นตัวอะไรอยู่ฝั่งนู้นแมงมุม ชุดเกราะแห้งเหรอ craft ได้ไหม ผมลอง craft ดูแล้วกันนะครับ ป้องกันความเสียหายเล็กน้อย craft แล้วกัน ปึ๊บ ใส่เลยนะครับ ใส่แล้ว พลิกดอกไม้ นู่นอะไร โจมหมอรังแมงมุม ผมดูไปแล้วเนี่ย ผมนี่ก็มึน มีกับดงกับดัก อะไรเนี่ย ร่มสวย อ๋อ ผมเคยได้ยินว่า ถ้าฝนตกตัวเราจะแบบค่า sanity นี่จะลดเร็วนะครับ ก็เลยต้องมีร่มใช่ไหมอ๋อ เดี๋ยวรอฝนตกก่อนแล้วกัน ค่อยคราฟนะครับ ผมเป็นไรไม่รู้เนี่ย พูดไม่ชัด เก็บ เดี๋ยวผมจะเตรียมคราฟแคมป์ไฟแล้ว นี่ไง โซนทุ่งหญ้าแผ่นนะ <laughs> โซนทุ่งหญ้าแผ่น แถวนี้มีหญ้าเต็มเลยนะครับ ไม่เต็มหรอกก็เยอะอยู่แต่ก็ไม่มาก ตรงนู้นมันข้ามได้ ข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ ผมเตรียมคราฟก่อนแล้ว วางไว้แถวนี้กันนะครับ มืดพอดี ตัดต้นไม้แถวนี้กัน ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บ ผมจะโดนกูตัวไอ้มืดมืดกินตายไหมเนี่ย เพราะเคยได้ยินว่าอยู่ในความมืดนานไม่ได้นะครับ จำได้มีตัวละครหนึ่งเคยเห็นคนเขาพูดมันอยู่ว่า มันอยู่ในความมืดได้แล้วตอนคืนก็จะไม่มืดขนาดนี้นะครับ ชื่ออะไร เวนดี้อะไรอย่างนี้แหละนะครับ ไฟกำลังมอดไหม้อย่างช้าๆผมไม่รู้นะหิ่งห้อยนี่ช่วยให้เราแบบว่าอยู่ในรอดในความมืดได้หรือเปล่านะแบบว่าอยู่กลางป่าครับอะไรไม่ได้อะไรอย่างงี้นะครับ คบเพลิง โหแสงสวยมากเลยนะครับมันจุดไฟได้การบันทึกเอาค้างเลย มาแล้วนะครับกินก่อนโอ้โหผมลืมดูหลอดอาหารลดไปตั้งเยอะ อึบ เสร็จแล้วใช่ไหม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้กันนะครับผมยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับถ้าใครรู้วิธีเล่นหรือยังไงก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ ถ้าใครอยากให้ผมเล่นเกมนี้ต่อก็กดไลค์กันเยอะแล้วคอมเมนต์มาได้นะครับ ถ้าผมอยากเล่นอีกผมก็เล่นนะครับ มันก็สนุกอยู่นะเท่าที่ผมเล่นดู part นี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้กันนะครับพูดอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับถ้าใครอยากให้ผมเล่นต่อก็กดไลค์กันเยอะแล้วคอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้กันนะครับบ๊ายบายครับผม